And action.
เห็นปะหน้าแบบ แล้ว soft มากอะใส่สบายมาก สวัสดีค่ะ ใหม่ดาวิกานะคะ วันนี้ใหม่อยู่ที่กอง La Bella ค่ะ ครั้งแรกที่ใส่ La Bella นะคะ ทำไมมันสบายขนาดเนี้ย มันนุ่มไปหมดเลยอะค่ะ ด้วยนวัตกรรมของเขาเขาเป็น Double Insole อะค่ะ เขาเรียกว่ามีชั้นที่รองใต้ขาเราอะถึง 2 ชั้นด้วยกัน
สวยนะ and cut ค่ะ
วันที่แบบต้องการเดินเยอะๆ ก็จะคิดถึง La Bella เลยค่ะ แล้วก็ grab รองเท้าคู่ใจคู่หนึ่งที่เรารู้ว่าเขาจะไม่ทำร้ายเราระหว่างทางอะทำให้เราเดินสบายแล้วเขาไม่กัดเราเนี่ย คือดีที่สุดแล้วก็จะเป็นวันนั้นเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปลอง แล้วใหม่เชื่อว่าทุกคนจะติดใจค่ะ